ใช้ก็ได้ถ้าเราจะสะท้อนความเสี่ยงของเรา ตอนนี้สมมติเราได้ความเสี่ยงออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องตีมาเป็นเรื่องของระดับความเสี่ยงกับผลกระทบ ตัวให้คะแนนเนี่ยจากเกณฑ์ของชุมนุมกับผลกระทบที่เราจะต้องมาคิดต่อ สมมติเราเอาเรื่องของความเสี่ยงด้านการเงินมาตัวจับด้วยเนี่ยเราก็มาดูสมมติว่าเราได้คะแนน ด้านสภาพคล่องเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงสูงระดับ5เป็น20เพราะนั้นเราก็ควรจัดการเรื่องสภาพคล่องก่อนทีนี้พอจะจัดการเรื่องสภาพคล่องเราก็ต้องย้อนกลับไปดูสภาพคล่องของเราอะไรมันดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ เพื่อนำไปสู่การจัดการนะครับอันนี้เรื่องความเสี่ยงด้านการเงินอาจจะไม่ได้เน้นนะครับสำหรับสหกรณ์ขนาดเล็กนะครับ ก็เวลาอันนี้ก็ไม่เน้นเหมือนกันอัตราส่วนทางการเงินที่ไม่สะท้อนถึง สภาพคล่อง นะครับถ้าเรื่องสภาพคล่องปุ๊บมันต้องหมุนเวียนกับหมุนเวียนนะชำระหนี้ได้ตามกำหนดแล้วก็ เงินฝากแล้วก็เงินรับฝากต่ออันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่นี้อันนี้เราไม่ได้เน้นเนาะไม่ได้เน้นเรื่องของการเงินนะครับเพราะเขาไม่ได้บังคับ แต่นี้ สหกรณ์ก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้เนาะถ้าเมื่อสหกรณ์เราจะใช้ความเสี่ยงด้านการเงินของเราด้วยก็ได้นะครับถ้าสหกรณ์ เราสามารถทำได้เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะสะท้อนตัวสหกรณ์เราเองทีนี้นักบัญชีเขาจะวิเคราะห์ให้เราได้อยู่เนาะถ้าเรามีนักบัญชีนักการเงินเจ้าหน้าที่บัญชีเขาจะวิเคราะห์ได้เราอาจจะใช้4หมวด14อัตราส่วนของชุมนุมก็ได้ใช้ของคาเมลก็ได้นะครับ และที่สำคัญสมมุติว่าเราจะวิเคราะห์ความเสี่ยงทางด้านการเงินของสหกรณ์เนี่ยครับ เราควรจะดูรายงานของผู้สอบบัญชีด้วยเนาะก็สะท้อนเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็บวกเรื่องคุณภาพสมมติเราจะไป ปล่อยให้สหกรณ์อื่นกู้เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูว่าสหกรณ์เราเอาเงินของเราไปหมุนทำอะไร ดูคุณภาพของกรรมการด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการเงินในงานนี้จะไม่ได้เน้นเนาะนะครับ จัดการความเสี่ยงนะการเงินก็นำไปสู่ดูแต่ละตัวแต่ละตัวเรามีจุดอ่อนเรื่องอะไร นะครับทีนี้พอเราได้ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราจึงนำมาสู่การจัดการความเสี่ยงหรือดำเนินการความเสี่ยงใช่ไหมครับปกติเนี่ย ความเสี่ยงของเรามันมีปกติความเสี่ยงของการจัดการมันมีอยู่แล้วนะครับเนี่ย ระดับความเสี่ยงนะครับ ทีนี้สมมติว่าเรามีมาตรการปัจจุบันก็คือการควบคุมภายในที่เรามีอยู่ ตัวสีฟ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมาตรการควบคุมภายในที่เรามันมีอยู่ มันก็ลดความเสี่ยงไปได้ระดับหนึ่งเนาะทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์เดี๋ยวความเสี่ยงที่มันยังคงเหลือเนี่ย เราจะมีแผนในการจัดการความเสี่ยงอย่างไรที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ของเราเนี่ย นะครับแล้วเราจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรให้ความเสี่ยงมันลดลงต่ำสุดหรือระดับที่ยอมรับได้นั่นเองวันนั้นเราถึงนำมาสู่เรื่องของการจัดการความเสี่ยง ประเด็นยากของเราคือแล้วเราจะระบุความเสี่ยงมันอย่างไรเห็นไหมครับ เนาะ นะระบุความเสี่ยงเนี่ยเป็นตัวยากระบุความเสี่ยงมันถึงจะนำมาสู่การ จัดลำดับความเสี่ยงทีนี้ จะมีในตัวอย่างที่ผมให้เป็นความเสี่ยงของชุมนุมบวกกับกฎกระทรวง ระบุยังไงในตัวใหญ่และตัวย่อยมันคืออะไรและจะประเมินมันยังไง นี่คือตัวอย่างของชุมนุมมันของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์จะมีความเสี่ยง5ด้าน ด้านแรกของเขาด้านกลยุทธ์ ด้านที่2เขาด้านเครดิตหรือด้านสินเชื่อ นั่นเอง ด้านที่3คือด้านการตลาดของชุมนุมก็ใช้คำภาษาการตลาดเนาะ แต่ในคำนิยามแล้วผมในของกฎกระทรวงเขาเรียกเป็นความเสี่ยงด้านการลงทุน เห็นไหมบ้านเรามันมีอะไรที่มันต่างกันความเสี่ยงด้านสภาพคล่องมี แล้วก็ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการมีอันนี้คือคำใหญ่ก่อนเนาะในคำใหญ่เดี๋ยวค่อยไปแตกคำย่อย แล้วระบุความเสี่ยงเสร็จแล้วได้ครับความเสี่ยงแต่ละด้านเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไประบุว่าความเสี่ยงด้านกลยุทธ์มันคืออะไร ด้านกลยุทธ์มีด้านย่อยอะไรบ้าง แล้วในด้านกลยุทธ์เนี่ยแต่ละด้านย่อยประเมินว่าความเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อย นะครับประเมินอะไรประเมินเพื่อมาจัดลำดับเนี่ยครับ นะ ระบุความเสี่ยงก่อนเนาะได้แล้วเราได้มา5ด้าน เนาะ ระบุเสร็จแล้วเราจะประเมินมันยังไง นะครับประเมินแล้วจัดลำดับยังไงเพื่ออะไรครับเพื่อไปสู่การ วางแผนจัดการความเสี่ยงหรือดำเนินการกับความเสี่ยงอันไหนที่เสี่ยงมากแก้ก่อนเสี่ยงน้อยค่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 อยไป ถัดไปถัดไปพอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเน้นเรื่องการบริหารตัวนี้ พอเราบริหาร ทำแผนบริหารความเสี่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะติดตามประเมินผลเป็นอย่างไร นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นวนๆไปอย่างนี้นะครับก็จะเป็นวนเวลาเราทำงานเนาะ นั้นคำยากของเราที่เราจะต้อง apply ใช้ให้ได้เนาะหนึ่งความเสี่ยงด้านกลยุทธ์มันคืออะไร ด้านกลยุทธ์มีตัวความเสี่ยงย่อยคืออะไร เราจะประเมินมันยังไงนะครับเราจะลำดับมันยังไงพอจะลำดับได้แล้วเราจะทำไปสู่แผนบริหารความเสี่ยงอย่างไร ติดตามเนี่ยก็จะเป็นวนกันอย่างนี้ทุกรอบเพราะทุกปีต้องมีการทบทวน กฎกระทรวงบอกต้องรายงานด้วย ต้องทบทวนด้วยเพราะว่าบางทีปีหนึ่งมันก็ไม่ได้สามารถจัดการมันหมด ใช่ไหมครับถ้าไม่จัดการหมดเราก็ต้องมาจัดการต่อความเสี่ยงว่าจะใหม่ก็จะเกิด นะครับนี่ตัวอย่างอันแรกคือ นะครับความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ สมมติเราจะ apply ใช้เนาะ ดังนั้นเวลาจะ apply ใช้เนี่ยประยุกต์ใช้ แล้วก็นิยามความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ หมายถึงอะไรเราต้องนิยามของมันให้ได้ก่อนเนาะ ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์มันหมายถึงอะไร เวลาเราไปทำคู่มือความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงเราต้องนิยามศัพท์เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกัน ทุกคนก็มาร่วมกัน ในนี้ตัวอย่างของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ FSCT นะ อย่างนี้ก็ดีมากเลยนะจัดบริการให้อบรมให้พวกท่านเนี่ย ก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการกำหนดแผนกลยุทธ์เห็นไหม เวลาสหกรณ์ทุกสหกรณ์ต้องมีแผนกลยุทธ์เนาะ แผนดำเนินงาน และแผนปฏิบัติปฏิบัติก็มี3คำหลักเนี่ยนะครับ กำหนดแผนไหมแปลงแผนไปสู่แผนดำเนินงานไหมและนำปฏิบัติจริงไหมสอดคล้องไหมไม่เหมาะสมหรือไม่สอดคล้องกับปัจจัยภายในและสภาพแวดล้อมภายนอก เวลาเขาทำแผนกลยุทธ์มันก็ต้องมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในวิเคราะห์ภายนอก อันผลสุดท้ายคืออันส่งผลกระทบต่อรายได้ของสหกรณ์หรือการดำรงอยู่ของสหกรณ์ มันก็ไปสอดคล้องกับกฎกระทรวง นะหมวด2ข้อ5วงเล็บ1ที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ยครับ นี่พยายามเชื่อมให้ว่ามันไปสอดคล้องกับกฎกระทรวงอันไหนเนาะ อันนี้คือเดิมของชุมนุมมันออกมาก่อนกฎกระทรวงเนาะ ของชุมนุมมันปี61กฎกระทรวงมันปี64แต่ว่ามันก็ตอบโจทย์ของกฎกระทรวงเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของกรรมการนะครับเขาต้องกำหนดทิศทางเป้าหมายนโยบายทิศทางเป้าหมายก็คือการทำแผนกลยุทธ์ เพื่อให้สหกรณ์ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมครับแต่เขามีแนวในเวลาเราทำแผนกลยุทธ์เนี่ยปกติเราก็ต้องวิเคราะห์ SWOT เนาะ วิเคราะห์สภาพแวดล้อมใช่ไหม สหกรณ์เราทำเนาะเสร็จแล้วก็กำหนดกลยุทธ์แผนดำเนินงานและสู่แผนปฏิบัติการ ถามว่าเราทำเป็นกระบวนการที่ถูกต้องแล้วหรือยังเห็นไหมครับ และเสร็จแล้วเนี่ยเขามองแค่ภาพใหญ่เนาะ คำถามต่อไปแล้วภาพย่อยมันคืออะไรเราวัดอย่างไร อันนี้ผมก็เลยให้แนวในการกระบวนการในการทำแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์มา ท่านอยู่ในภาคธุรกิจอาจจะคุ้นเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าบางสหกรณ์หรือบางธุรกิจเวลาเราทำแผนกลยุทธ์จริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์เขาเรียกว่าการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์หลักสูตรท่านได้เรียนวิชาเรื่องการจัดการเชิงกลยุทธ์หรือเปล่าหรือเปล่า เวลาเราจะทำแผนกลยุทธ์เนี่ยแผนกลยุทธ์เป็นแผนระยะยาวนะครับ5ปี10ปีเนี่ย มันต้องมีเครื่องมือในการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ใช่ไหม เขาเรียกวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็น SWOT Matrix SWOT เนี่ย วิเคราะห์จุด อ่อนจุดแข็งจุดอ่อนก็ได้จะใช้ของ 7S ของ McKinsey มันมีเครื่องมือทั้งหลายตัวในการวิเคราะห์เนาะ มันสะท้อนถึงจุดอ่อนจุดแข็งของกิจการสภาพแวดล้อมภายในของสหกรณ์นั่นเองเนาะ สภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็น OT นะโอกาสและอุปสรรค เขาก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์ได้ทั้งหลายตัวนะ Five Force Model ก็ได้หรือ PET ไม่นี่นะ P PET บวก G นี่ก็ได้เขาเรียกว่านี่เครื่องมือในการวิเคราะห์เวลาเราเลือกอันใดอันหนึ่งเนาะ นี่คือหลักของมันในการทำแผนกลยุทธ์เนาะเวลาเราวิเคราะห์เวลาสหกรณ์ทำจริงมันอาจจะ ภาคธุรกิจอาจจะเก่งอยู่เนาะนะครับแล้ววิเคราะห์แสดงภายในมันเลือกอันใดอันหนึ่งมาก็ได้ครับเสร็จแล้วเราก็มาทำ TOWS Matrix ก็คือจับคู่กัน มันมีเครื่องมือตัวนี้อีกนะ EFIF อะไรเนี่ยก็จับคู่เป็น time matrix เพื่อมานำมาสู่การกำหนดกลยุทธ์ ใช่ไหมเราจะเดินไปทางไหนจุดอ่อนคู่กับจุดแข็งจุดแข็งคู่กับโอกาสอะไรอย่างเงี้ย นะครับเรานำกำหนดกลยุทธ์พอกำหนดกลยุทธ์เราจะเคลื่อนไปยังไงเสร็จแล้วก็ต้องเป็นแปลงเป็นแผนปฏิบัติการในเวลาสหกรณ์ทำใช่ไหม กลยุทธ์ด้านที่หนึ่ง ตอบวิสัยทัศน์พันธกิจข้อไหนด้วยเวลาเราทำใช่ไหมครับแปลงเป็นแผนงานปฏิบัติการนำไปปฏิบัติก็จะเป็นแผนงาน action plan ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปเมินนำไปสู่แผนและติดตามผล นะครับเราจะใช้ BSC ก็ได้ Balanced Scorecard ก็ได้หรือเป็นปกติของเราก็ได้นี่คือกระบวนการในการทำแผนกลยุทธ์ถามว่าเรามีกระบวนการตัวนี้ชัดเจนไหมถ้าไม่มีเราก็พยายามทบทวน อันนี้ชุมนุมเขาก็ตีความไอ้ตัวนี้ออกมานะ ตีความออกมาเป็นตัวชี้วัดที่มันชัดเจนนะครับที่ผมชอบว่าเป็นตัวอย่างที่เรานำไปสู่การปฏิบัติได้ แต่แล้วเขาก็บอกว่าในความเสี่ยงด้านกลยุทธ์เนี่ยครับ มันมีตัวย่อยของด้านกลยุทธ์อีก5ข้อ ใช่ไหมครับ ของชุมนุม ด้านกลยุทธ์มีย่อยอีก5ข้อข้อแรกคือกระบวนการวางแผนกลยุทธ์ชัดเจนหรือเปล่า และถูกนำไปใช้ไหม แล้วกลับมาดูตัวเราเองทำไหมนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเกณฑ์ในการประเมินเนาะอันนี้บอกภาพรวมของมันก่อน แต่แล้วมีการติดตามไหมประเมินผลไหมทบทวนไหมอันนี้เป็นเรื่องของหลักการวางแผนกลยุทธ์การวางแผนกลยุทธ์ไปใช้ นะครับอีกตัวข้อที่3คือเวลาสหกรณ์จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่หรือออกสวัสดิการใหม่ผลิตภัณฑ์ทางการเงินหรือพวกเช่นพวกเงินฝากประเภทใหม่เงินกู้ประเภทใหม่อะไรเนี่ย เขาเรียกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับหรือสวัสดิการใหม่ๆเนี่ยถามว่าเรามีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายไหมจะออกเงินฝากประเภทใหม่หรือออกเงินกู้ประเภทใหม่เนี่ยใครจะกู้ใครจะฝากมีการวิเคราะห์ข้อมูล ชัดเจนหรือยังเพื่อประกอบการตัดสินใจนั่นเองเนาะ มีการเตรียมกรรมการไหมอย่างพวกเราที่มาอบรมเนี่ยกรรมการเราต้องผ่านการอบรมตามกฎกระทรวงนี่ใช่ไหมครับ อย่างน้อยหนึ่งท่านถ้าสมัครขนาดเล็ก หรือกรรมการจะหมดวาระอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี่ยถึงที่ท่านต้องมาอบรมเตรียมผู้จัดการไหมเตรียมรองไหมถ้ากรณีผู้จัดการลาออกหรือเกษียณ ประเด็นหลักเสร็จแล้วเขาก็เอาตัว5ตัวเนี่ยมาแปลงเป็นตัว ชี้วัดที่ชัดเจนว่ามันเป็นความเสี่ยงขนาดไหน ที่ผมชอบเขามีวัดชัดเจนที่มาจาก แผนเห็นไหมเขาบอกว่า มีกระบวนการวางแผนกลยุทธ์อย่างชัดเจนและถูกนำไปใช้ไหม ของเขาเนี่ยไม่มีก็แสดงว่าเป็น นิยามของชุมนุมไม่มีแสดงว่าเป็นความมั่นคงต่ำสุดก็เป็นความเสี่ยงสูงสุด แล้วก็นิยามถ้าเรายังไม่มี เนาะถ้ายังไม่มีก็แสดงว่าสหกรณ์เรา ความเสี่ยง5เลยเนาะระดับความเสี่ยง5อันที่2มีแล้วแหละมีแผนกลยุทธ์ นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงแต่ว่ามีแล้วมันยังไม่ครบไง บอกกระบวนการในการมีมันยังไม่ได้การวิเคราะห์ SWOT แบบมีส่วนร่วมมีจริงแต่ว่า เราไม่ได้วิเคราะห์อย่างชัดเจน ก็ความเสี่ยงก็เป็น3มีเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้มีแค่นี้ถ้ามีแค่ 1.2 ก็ได้แค่3เนาะ แต่ถ้ามีแล้วยังไม่ได้สู่นำไปสู่แผนปฏิบัติเป็นโครงการกิจกรรมงบประมาณแล้วก็มีการถ่ายทอดชี้แจงมอบหมายให้คนทำงานอย่างชัดเจน นะก็จะเป็น ถ้ามีถึงข้อที่ 1.3 เราก็ได้ความเสี่ยงระดับที่2แล้วมีแล้วนำไปปฏิบัติไหมนะเป็นแผนงานงบประมาณประจำปีไหมก็จะเป็น1เห็นไหมครับถ้าเรามีครบถ้วน ข้อ 1.1 ถึง 1.4 แสดงว่าความเสี่ยงเราต่ำ ระดับ1นะเวลาเรามองตัวครับเวลาเรามา apply ใช้สหกรณ์เราเนาะ นะครับเวลา apply ใช้แล้วกลับมาดูตัวสหกรณ์เราถ้าเรามีแค่ 1.2 มีวิเคราะห์มีแผนแต่ว่าไม่มีส่วนร่วมเนี่ยเรามีความเสี่ยงระดับ3นั้นแนวในทางแก้เราก็ต้องไปทำให้มันถึงข้อ 1.3 กับ 1.4 ซะ apply ใช้เห็นไหมครับเวลาจะ apply ใช้ไปปรับในปีถัดไปหรือเราไปแก้ในการจัดการความเสี่ยง นี่ตัวเกณฑ์ของชุมนุมเขากำหนดตัวนี้ไว้ชัด อันที่2มีการติดตามประเมินผลไหมเห็นไหมครับ ไม่มีก็ถึง5มี แต่ว่ามีผู้รับผิดชอบ อันที่2มีแต่ ทุกครึ่งปีเห็นไหมปกติต้องทุกถ้ารายปีอันนี้คือรายปีถ้ารายเดือนมายิ่งดีเราก็ไปดูตัวชี้วัดพวกนี้แต่ละตัวแต่ละตัวว่าสหกรณ์เราทำไหมมันระบุถึงความเสี่ยงของ สหกรณ์นี้ผมประยุกต์จากของเกณฑ์ความมั่นคงของชุมนุมเนาะมาตีมาเป็นความเสี่ยง อันที่3ก่อนออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ไม่มีการวิเคราะห์โครงสร้างทางการเงินเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่หรือเปลี่ยนดอกเบี้ยเงินกู้เปลี่ยนดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย เราก็ต้องกลับมาดูว่าโครงสร้าง ทางการเงินต้นทุนผลตอบแทนของสหกรณ์เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปดูว่าจริงๆเขาวิเคราะห์ยังไงเนาะ มีการวิเคราะห์ไหมวิเคราะห์ต้นทุนเงินทุนวิเคราะห์ผลตอบแทนไหม เรามีการดูซิมีเป้าหมายไหมถ้าเราทำครบ เราก็เป็นความเสี่ยงระดับความเสี่ยงอยู่ที่1ถ้าทำมาแค่ 3.2 ความเสี่ยงอยู่ระดับ3เวลาเราไปแก้ไขเนาะเวลาเราจัดการความเสี่ยงก็ลดความเสี่ยงเราก็ทำให้มันครบข้อ 3.3 ข้อ 3.4 ต่อ เตรียมกรรมการก็เหมือนกันหลักการมันจะเหมือนกันนะหลักการเหมือนกันเวลาเราไม่มีแผนความเสี่ยงเราสูงสุดเลยคือ5มีแต่มันอาจจะมีมันไม่เหมาะกับ หลักยังไม่มีหลักสูตรสำหรับเฉพาะการอบรมอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ว่ามันน้อยกว่า15คน อันนี้ครบมากกว่า15คนอันนี้เกณฑ์พวกนี้เราสามารถปรับได้ในสอดคล้องกับตัวบริบทของสหกรณ์เรานะครับ อันที่5ข้อ5คือ เตรียมสร้างผู้จัดการรองผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายหรือเปล่าเห็นไหมไม่มี มี หมดเป้าหมายแล้วก็ จัดบุคคลเพื่อสร้างตำแหน่งใหม่ถ้าเราครบ5ความเสี่ยงก็ยังมี1อยู่เนาะ ถ้าปรากฏว่าเราประเมินตนเองแล้วเรามีแค่ข้อ 5.2 เราเป็นความเสี่ยง3พอเราแก้ไขเราก็มาแก้ไขข้อ 5.3 5.4 นะครับ เสร็จแล้วนี่เราวัดแค่วัดระดับความเสี่ยงเนาะ เสร็จแล้วเราก็สรุปของเราออกมาว่าสมมติว่าข้อ 1.1 เนาะ กระบวนการในการจัดเมื่อสักครู่เนี่ยครับความเสี่ยงเราประเมินอันนี้คือกระบวนการประเมินโดยใช้กรรมการของเราแบบมีส่วนร่วมนะครับ ในการให้คะแนนของเราเนี่ย นะครับเรามาดูซิว่าตัวสหกรณ์เราเองเนี่ยเราความเสี่ยงของเราอยู่ระดับไหนเมื่อเราอยู่ระดับ3ตัวที่ต้องทำต่อคือประเมินผลกระทบนะครับ ผลกระทบเพราะเพื่อจะมาจัดลำดับให้มันเป็น ผลกระทบแล้วก็มาดูเอ๊ะเราทำแผนของเรามันครบถ้วนตามกระบวนการในการวางแผนกลยุทธ์ของเราหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมครับถ้าเรายังทำไม่ครบถ้วน เราได้3แต่ผลกระทบมันแรงมากเลยนะเวลาเราทำแผนกลยุทธ์มันไม่ครบถ้วนเราให้ผลกระทบ5นะครับข้อ 1.2 เมื่อเราประเมินเราได้4ผลกระทบมันก็5นะครับเอา4คูณ5ก็เป็น20 3คูณ5ก็เป็น15นะครับถ้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาเนี่ยเราอาจจะไม่เคยทำเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่มาแต่ถ้าไม่ได้ทำความเสี่ยงเราอาจจะ ทำอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะ น้อยแล้วเป็น2คูณ5ก็เป็น10อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมุดเราได้นี่มาแล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูคะแนนรวมตรงนี้เนาะ15 20 10แสดงว่าข้อ20เนี่ย มันระดับความเสี่ยงสูงสุด เพราะนั้นเราไปนำไปสู่แผนการจัดการความเสี่ยงอันนี้คงควรจะต้องแก้ไขก่อน นะข้อ 1.1 เห็นไหมครับ 1.3 ก็มาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ที่ได้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเวลาเราพูดถึงการวัดระดับความเสี่ยงที่จะนำไปสู่การแก้ไข เห็นไหมครับอันนี้คือแนวเนาะทีนี้พอเวลาเราแนวทางใช่ไหมครับเราก็กลับไปดูตัวชี้วัดของเราที่เรากำหนดไว้สิครับ แนวทางการบริหารเช่นข้อ1นะมีกระบวนการไหมถูกนำไปใช้ไหมเราก็ไปดูว่าเราประเมินของเราอยู่ตรงไหน ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำนะครับเราก็ไปปรับแก้ตรงนั้น อันนี้คือตัวอย่างของชุมนุมนะครับแต่ตัวเราเองเราอาจจะ น้อยกว่านี้ก็ได้ครับหรือมากกว่านี้ก็ได้ นะครับทบทวนก่อนจะพักเบรก นะ ทบทวนความรู้เนาะ ข้อ 6 การเตรียมกรรมการนะครับการเตรียมสร้างกรรมการมาทดแทน ความต่อเนื่องการดำเนินธุรกิจสหกรณ์เป็นแนวทางหาความเสี่ยงด้านอะไรครับ
ขอไข่
ถูกหลักการคอควายค่ะ
ด้านกล
ยุทธค่ะ
กลยุทธ์ขอไข่
นั่นกลยุทธ์จ้ะนั่นกลยุทธ์เนาะบางอันตรงกับข้อสอบอยู่นะผมไม่แน่ใจก็ส่งให้เขาไป
เสียตังค์
ด้านกลยุทธ์จ้ะเมื่อกี้เรามี5ข้อ ด้านกลยุทธ์นะครับ โอเค
อะไร
เห็นไหมครับเวลาเราทำเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ง่ายนะครับเราต้องมานิยามของมันก่อนเราระบุความเสี่ยงเดี๋ยวเราเบรกก่อนนะพอเดี๋ยวค่อยไปต่อเรื่องความเสี่ยงด้านเครดิต จริงๆเมื่อเราได้ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ไปแล้วใช่ไหมครับ ด้านที่2เนาะด้านที่2ก็เป็นความเสี่ยงด้านเครดิตเดิมเป็นคำของชุมนุมด้านเครดิตนะครับด้านถ้ากฎกระทรวงก็ด้านสินเชื่อทุกครั้งนะครับเวลาเรากำหนดความเสี่ยงด้านอะไรเนี่ยอันแรกเราต้องนิยามความเสี่ยงของมันก่อน มันหมายถึงอะไรใช่ไหมครับเมื่อเราไป apply ใช้ไปประยุกต์ใช้กับสหกรณ์ของเราเนี่ย ก็หมายถึงความเสี่ยงที่เกิดจากการที่ลูกหนี้ที่เป็นสมาชิกถ้ากรณีเรามีสหกรณ์อื่นใช่ไหมแล้วก็พูดถึงสหกรณ์อื่นด้วย หรือลูกค้าของสหกรณ์นะครับไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาเห็นไหมอันนี้เอาไปเป็นแนวได้เลยนะครับทำให้สหกรณ์ไม่ได้รับการชำระหนี้ตามจำนวนและช่วงเวลาที่กำหนด ก่อให้เกิดหนี้ ค้างชำระเกินหรือหนี้ที่ไม่ก่อเกิดรายได้หรือหนี้สูญ นะครับและถึงรวมถึงส่งผลกระทบต่อกระแสเงินหมุนเวียนและรายได้ของสหกรณ์ไงถ้าเมื่อไหร่เรามีหนี้ NPL มันหมายถึงว่ามันส่งผลกระทบต่ออะไรของเรานะครับก็คือเงินเราไม่ได้คืนไงนะครับตัวหลักของมันคือ เกิดจากอะไรและมันส่งผลอะไรเวลานิยามศัพท์ของเรื่องนะความเสี่ยงจากสินเชื่อเนี่ยเป็นความเสี่ยงเกิดจากอะไรและความเสี่ยงนั้นกระทบอย่างไรเวลานิยามของอันอื่นด้วยเนาะ ส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดเมื่อเรามีลูกหนี้ เราปล่อยสินเชื่อและถึงสิ้นเดือนสมาชิกไม่มาส่งเราว่าเงินหมุนเวียนเรา กระเทือนใช่ไหมก็หมายถึงเราไม่เอาเงินไปต่อเงินนะสุดท้ายคือเงินสดหมุนเวียนเราลดรายได้ของสหกรณ์ก็จะลดไปด้วยพอเรานิยามศัพท์ตัวนี้แล้วอันนี้คือด้านใหญ่ใช่ไหมด้านสินเชื่อแต่นี้ในด้านสินเชื่อมันมีด้านย่อยอะไรล่ะเวลาเรานิยามต่อ เราระบุความเสี่ยงแต่ละด้านแล้ววัดอย่างไรต่อนะเราดูด้านใหญ่เสร็จแล้วเราก็มาดูแต่ละด้านใช่ไหมครับอันแรกเนี่ยคือตามแนวของชุมนุมด้านเครดิตและด้านสินเชื่อหนึ่งเห็นไหมครับเขาบอกมีการกำหนดระเบียบของกรรมการไหมระเบียบการให้เงินกู้หรือเปล่าใช่ไหมครับและถือใช้อย่างเคร่งครัดหรือเปล่ามีกำหนดให้สมาชิกและให้สหกรณ์ถ้ามีของบ้านเราให้สหกรณ์อื่นกู้เขากำหนดระเบียบด้วยแล้วก็ต้องถือใช้อย่างเคร่งครัด นะครับเวลาที่สองมีฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพถูกต้องทันเวลาไหมนะครับแล้วก็ การให้เงินกู้อยู่บนฐานของความสามารถในการชำระหนี้หรือไม่นะครับวันนี้เรานิยามเองได้มันดูที่บริบทของสหกรณ์เราด้วยเนาะ กำหนดงวดผันแปรตามอายุสมาชิกไหม นะครับในสถานประกอบการก็ต้องมาดูสถานประกอบการเราของเราด้วยนะครับระยะเวลาชำระคืน เงินกู้อันนี้เป็นไปตามกรมหรือไม่นี่ตามเกณฑ์ของชุมนุมเนาะทั้งฉุกเฉินสามัญและพิเศษแล้วก็เรื่องของ รายได้คงเหลือ นะครับตามคำแนะนำหรือเปล่าปัจจุบันนี้กฎกระทรวงมันยังไม่ออกเนาะ กฎกระทรวงมันยังไม่ออกว่ารายได้คงเหลือต้องเป็นเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเอาตัวนั้นมาขยายความว่าจริงๆในตัวความเสี่ยงเครดิตด้านย่อยอันนั้น ข้อที่7มีการกู้วนซ้ำไหมนะครับ ในรอบปีที่บัญชีลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหรือเปล่าอะไรนะครับกลไกในการหักเงินไหมนะครับถ้ากรณีสหกรณ์เราต้องมีการหักเงินจากหน่วยงานต้นสังกัด แล้วก็มีกระบวนการในการบริหารลูกหนี้ที่ต่ำกว่าคุณภาพลูกหนี้ NPL นั่นเองนะครับลูกหนี้ NPL ลูกหนี้ดำเนินคดีลูกหนี้ต้องคำพิพากษา เรามีกระบวนการไหม แล้วข้อ10นี่ของชุมนุมเดิมเนี่ยมีการนำเงินฝากและเงินลงทุนโดยคำนึงถึงความเสี่ยงไหมอันนี้ ต้องย้ายนะครับต้องย้ายเป็นเรื่องของความเสี่ยงด้านการลงทุน นะครับข้อ10นี่ย้ายไปเป็นความเสี่ยงด้านการลงทุน นะครับเพราะเดิมมันไม่มีความเสี่ยงด้านการลงทุนนะครับ อันนี้คือเวลาเราเอาคำใหญ่มาแตกเป็นคำย่อยเพื่อจะทำอะไรครับเพื่อไปประเมินของแต่ละตัวแต่ละตัวนั่นเองเพราะหลักการเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกัน นะครับทบทวนความรู้นิดนึงครับ ความเสี่ยงด้านสินเชื่อหรือเครดิตของสหกรณ์ส่งผลกระทบ ต่อสหกรณ์ในข้อใดมากที่สุดครับ ข้อใดครับ เมื่อกี้นี่เอง ข้ององูนะครับเรามีหนี้ NPL มีหนี้ก็คือเราไม่ได้เงินคืนเนาะรายได้ของสหกรณ์ก็จะลดเงินมันไม่ต่อเงินนะครับการขายสินเชื่อขายเงินเนี่ยเงินต่อเงินเนาะแต่ก่อนไหนที่คนไหนที่มีฐานะดีก็เงินมันต่อเงินปล่อยแล้วได้คืนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ก็พูดถึงการบริหารสินเชื่อนิดนึงนะครับ เพราะในหัวข้อนี้ปกติในการบริหารสินเชื่อของเราเองนะเราสหกรณ์ในสถานประกอบการเนี่ยจริงๆต้องเข้มข้นเรื่องพวกนี้มากเลยเนาะ เราไม่ได้บางทีอาจจะมีปัญหา นะครับ เวลาเขาไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาก็ใช้หลัก 5C เหมือนกันนะครับ C แรกก็คือตัวผู้กู้ใช่ไหมครับตัวเรื่องของความสามารถเรื่องของเงินทุนนะครับทุนส่วนตัวรายได้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการค้ำประกันแล้วก็เรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจแต่นี่ในกระบวนการการให้สินเชื่อจริงๆผมมองว่าในสหกรณ์ออมทรัพย์เรา เรารู้จักลูกค้าเนี่ยเรารู้จักสมาชิกอยู่ตลอดเวลานะเวลาเราสมัยก่อนที่ผมทำงานเป็นผู้จัดการสหกรณ์ใหม่ๆผมว่าผมมีความสุขมากเนาะ เพราะเงื่อนไขของเรามันเป็นไปตามกฎระเบียบมากพอตอนหลังพอ พอมันผ่อนคลายมากเกินกว่าความสามารถในการชำระหนี้มันก็เลยกระเทือนเนาะ เพราะนั้นเวลาเราจะบริหารสินเชื่อนะเราต้องเริ่มตั้งแต่การเงื่อนไขระเบียบต่างๆที่เรากำหนดต้องรัดกุมตั้งแต่แรกเนาะแล้วนำมาสู่กระบวนการรับคำขอกู้พิจารณาอนุมัติการทำหนังสือกู้การจ่ายเงินกู้เนี่ยเป็นไปตามระบบของเรา การเรียกเก็บหนี้ตามสัญญาการติดตามชำระหนี้เงินกู้นะครับ ตรงการควบคุมหลักประกันถ้ามีปัญหาเนาะการเรียกคืนการผ่อนชำระการดำเนินคดีและการบังคับคดีนะครับที่เราถ้าเราทำไปตามกระบวนการพวกนี้มันถ้าเรากำหนดไว้ชัดเจนนะชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นนะในเรื่องของ การบริหารสินเชื่อเพราะสหกรณ์เราส่วนใหญ่เราหักหน้าที่จ่ายได้อยู่แล้วใช่ไหมครับสหกรณ์ออมทรัพย์เรา ยกเว้นเครดิตยูเนียนแต่ปัญหาที่เรามักจะพบก็คือถ้าเมื่อไหร่มันเกิดปัญหาเนี่ยครับ ตอนนี้ที่สหกรณ์หลายแห่งจะเจอก็คือเรื่องการสำรองหนี้สงสัยเสียสูญหรือจำหน่ายหนี้สูญนะครับก็ให้ไปดูระเบียบ มันมีระเบียบที่เกี่ยวข้องเช่นระเบียบ63นะครับ2563สหกรณ์ที่หักหน้าที่จ่ายได้ครับที่ หักหน้าที่จ่ายไม่ได้อะไรเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขทั่วๆไปที่ไปตามระเบียบ ตัวนี้มันจะกระทบต่อเราที่ทำให้กำไรของเราลดลงนะครับจากการสำรองหนี้สงสัยจะสูญนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เน้นเนาะให้ข้อมูลไว้แต่นี้พอเวลาเราจะจัดการมันสินเชื่อจริงๆเนี่ยเราก็ต้องแบ่ง การสอบทานหนี้การประเมินศักยภาพจำแนกลูกหนี้นะครับเวลาเราเจอปัญหาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องแบ่งกลุ่มลูกหนี้เป็น3กลุ่มนะทั่วๆไปนะ กลุ่มที่ไม่มีปัญหานี่ก็ค่อยจะเบาหน่อยเนาะ กลุ่มที่มีปัญหาหนี้เดิมเราจะแก้ปัญหายังไง อันนี้ต้องเป็นกระบวนการที่สหกรณ์เองก็ต้องมาร่วมกันคิดนะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเราอาจจะขยาย เวลาการชำระหนี้ก็ได้นะครับหรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ แล้วก็ ส่วนหนี้ที่เกินความสามารถเราจะทำยังไงก็ต้องมาอันนี้ต้องร่วมกันพิจารณานะครับอันนี้มันเป็นกระบวนการที่แต่ละสหกรณ์มันไม่เหมือนกันบริบทแต่ละอันนะครับ ถ้าในสถานประกอบการกันเองก็ลองไปแลกเปลี่ยนกันดูเนาะนะครับแก้ไขปัญหาหนี้เดิมท่านหนี้ที่กระผลทบหนักๆเนี่ย เราจะขยายไหมปรับโครงสร้างไหมนะครับเหมือนกันในช่วงโควิดนี้เราจัดการกันยังไงอันนี้มันอยู่ที่บริบทของแต่ละสหกรณ์ในกระบวนการที่เราจะจัดการแก้ไขนะครับนี่คือ นิดหนึ่งใครพูดถึงการบริหารหนี้จริงๆถ้าพูดถึงการบริหารสินเชื่อจริงๆมันต้องใช้เวลาอีกสักครึ่งวันเนาะนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูเรื่องของความเสี่ยงของสินเชื่อเนาะขยายความเรื่อง เราเน้นเรื่องของสินเชื่อถ้ามากกว่าความเสี่ยงซะมากกว่า เมื่อกี้เนี่ยเรา ความเสี่ยงได้สินเชื่อแล้วใช่ไหมครับ ในสินเชื่อเรามี7ด้านในแต่ละด้านเราก็มีนิยามเพื่อกำหนดระดับของการความเสี่ยงครับ เห็นไหม มีการกำหนดระเบียบไหมนี่คือคำใหญ่ของมันเนาะในคำใหญ่ก็มีประเมินเป็นตัวย่อยๆ ถ้าไม่มีก็เป็นความเสี่ยง5เหมือนกันใช่ไหมครับ มีแต่มีข้อยกเว้นไหมเท่ากับหรือมากกว่า10อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเกณฑ์ ที่ชุมนุมเขาคิดนะแต่ถ้าของเราจะไปปรับใช้เราก็สามารถปรับในกระบวนการของเราได้ให้มันสอดคล้องกับบริบทของเรา มีระเบียบน้อยกว่า 5% ปรับใช้ 5% ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำได้ถึง